ปัจจุบันนี้แฟนหลงมือที่3และติดมือที่3หนักมากมีวิธีการแก้ไหมคะคือ,อจริงๆแล้วเนี่ยครับเวลาที่คุณต้องการปราบมือที่3หรือเอามือที่3ออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุมันมาจากแฟนคุณแฟนเราเนี่ยเป็นตัวแปรครับ2ครับปัญหาของมือทสามกันเลยครับเราเป็นตัวแปรของแฟนอีกทีหนึ่งครับ คือหมายความอะไรครับหมายความว่าถ้าวันนี้คุณอยู่กันกับแฟนสองคนใช่ไหมครับถ้าทุกอย่างมันแฮปปี้อยู่แล้วมันก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรครับแต่พอมันไม่แฮปปี้ครับเช่นมีการบ่นกลดามันเลยเป็นการเปิดประตูครับมือที่3ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครับยิ่งแสดงออกครับว่ารู้แล้วก็ยิ่งผังมากกว่าเดิมครับให้แท่งมันไม่รู้ก่อนครับแล้วให้โพสต์ครับรูปคู่ครับมือที่3ก็จะทําตัว วกเวกโวยวายนะครับนี่คือวิธีการที่แก้ง่ายที่สุดคือแซงเป็นไม่รู้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโพรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นจิตวิยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นเป็นจิตวิยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเอง นะครับดะงันเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ําได้ตลอดชี่และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากยากต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเองนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีกโก้พวกที่อยากเอาชนะคนุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโก้บบคุเหลือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คน,นเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี่ยนะค,คุณก็จะได้เทคน,คนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึก ให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทําไมคนบางคนหลงมือที่3าหัวปากหัวปัวป๊มมือที่3าก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สครับเพราะอย่างแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะ,อะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟน,นะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นอิิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับาศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับคู่ความให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ @LOVEunderscore9 นะครับหรืออันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ